สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ก็จะมาแกะกล่องตัวอุปกรณ์เสริมของแฟลช ยี่ห้อ NEEWER นะครับ NEEWER มันจะทำคล้ายๆกับ ถ้าเป็นรุ่น Z1 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับไอ V1 เลยเนาะแต่ถ้า Z2 ก็น่าจะต่างกันหน่อยนึงแต่อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับอุปกรณ์เสริมเนี่ย ว่ามันเหมือนกันเนี่ยอย่างลองเนี่ยก็คือมันเท่ากันเลย ใส่ได้คราวนี้พอดีมันมีชุดเป็นอุปกรณ์เสริมหลายชิ้นนะครับขายอยู่ผมก็เลยลองสั่งมา มีพวกแฟลช diffuser มาดูกันก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้มันสั่งมาจากจีนนะครับเพราะว่าถ้าสั่งมาก็เผื่อเอามาใช้กับ V1 ได้ด้วย เพราะว่าถ้าซื้ออย่างตัวยี่ห้อเนี่ย ไอ้ NEEWER เนี่ยตัว C2 นะครับมันให้ตัวนี้มาเลยอย่าง V1 ไม่ให้มานะเราก็ต้องเมื่อก่อนตัวนี้ซื้อแพงนะหลังๆแต่เห็นหลังๆเริ่มลดราคาแล้วเมื่อก่อน200กว่านะครับ250เนี่ย220อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนหลังนี่เหลือไม่ถึง200ละ แต่ถ้าซื้อเป็นชิ้นก็แพงอันนี้รวมๆกันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มาดูนะในอุปกรณ์นะ NEEWER นะครับออกเสียงผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับ เป็นชุดอุปกรณ์เสริม เนี่ยมี ดูกันตัวนี้ส่งมาจากจีนนะครับก็หลายวันอยู่นะ รอวันที่มีโค้ดนะครับเราก็สั่งมาโอ้มีกล่อง ให้กล่องซิปดูดีเชียวนะครับ อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็มีตัวนี้นะครับ เนี่ย บอกก็คือมันสามารถใช้ได้ทั้ง V1 ก็ได้เดี๋ยวผมเก็บให้ดู V1 คือใครมี Godox V1 อยู่ก็มาสั่งได้นะครับนะV1 ใช้มานานนี่เริ่มแล้วเนี่ย ของตัว Godox ก็มีปัญหาเนี่ยไอตัวอย่างเงี้ยตัวเป็นยางเงี้ย เสื่อมหมดเลย นะครับ ภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่า เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยขาวๆบางทีก็หลุดแตกเหนียวบางอันก็เหนียวนะนั้นก็แกะหลุดออกมาเลย แล้วก็มี หลายอันนะครับนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น hood เหรอ อ๋อเป็น hood อย่างนี้นะครับนะคุม แสง มันมีหลายตัวมาเลยลองสั่งมานะครับนะ นี่ก็เป็น เทียบหนึ่งเทียบเลย โอ้มีแบบ ควบคุมนะมีใบควบคุมได้ ของ V1 เนี่ยเนี่ยผมไปแปะ V1 คือมันเหมือนกันนะมันก็มาแปะดูที่ V1 แล้วตัวนี้ก็ได้ เอามาปั๊บ ดูอลังการเลยนะครับนะ นี่อะไรเนาะเดี๋ยวดูอีกที มันก็จะมี diffuser แบบต่างๆนะครับให้มาหลายอันเลย เดี๋ยวต้องลองไปลองใช้ดูนะแต่ข้อดีที่บอกมันเป็นแม่เหล็กเนี่ย มันก็ดูดได้เลยครับคุณอยากจะใช้แบบไหนคุณก็ ติดเข้าไปได้เลย อย่างเงี้ย ติดเข้าไปได้เลย ปึ๊บ ก็ต้องไปลองดูนะครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบแบบไหน จริงๆผมก็ใช้แค่ไอ้นี่แหละนะ เดี๋ยวต้องลองไปเล่นดูนะ ไอ้นี่ก็ แล้วก็มีพวก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้นะครับนะพอดีอยู่ในนี้เรามาลองแกะก็มีโครงให้มาเรียบร้อยนะครับนะก็อย่างเงี้ย มันก็แกะออกมาได้เลยนะครับมีร่องอยู่ดันออกมาเนี่ยก็ออกมาได้เลยนะอย่างนี้ นะครับ ก็สามารถใส่ซ้อนกันได้นะครับมันเป็นแม่เหล็ก คุณจะใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณก็ใส่ ไอ้นี่ก็แล้วก็ไปแปะนี่ก็ได้ นะแต่ว่าถ้าแนะนำก็ถ้าจะใส่เยอะเนี่ย ใส่บนขาตั้งก็ได้เราใช้แฟลชแยกนะครับเพราะว่าถ้าใส่บนไปใส่ hot shoe เนี่ยบางรุ่นมันเหมือน hot shoe ไม่ค่อยดีนะครับใส่หนักๆแล้วเดี๋ยวมันจะคลอนเอา นะ ตัว hot shoe จะคลอนเอาหรือตัวนี้ก็จะคลอนเอา นะประมาณนี้นะครับนะก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะก็สรุปคร่าวๆนะมันก็จะมี กล่องให้นะครับมีคู่มือก็เราไปอ่านดูนะครับก็จะมีอยู่ว่าอันนี้ใช้ยังไง ภาษาอังกฤษมีนะครับนะ มีตัวนี้ตัวนึงโอ้ ไม่เห็นนะครับอยู่ข้างใน ตัวนี้ก็จะเอามาไว้ น่าจะตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวรีเฟกสะท้อนนะครับ หนึ่งนะ ตัวนี้ก็ใส่กับตรงนี้นะครับมันจะเขียนอยู่เลย รุ่นที่เป็น CRM2 นะ แล้วก็ดันเข้ามาเลยนะครับ พูดลำบากนะแต่ว่าถ้าเราจะใช้อย่างนี้เวลาจะเก็บถ้าเป็นของ V1 มันจะพับได้นะครับ นี่มันก็จะ ต้องดึงออกก่อนนะดูว่า เดี๋ยวต้องไปศึกษานิดนึงนะครับนะดูในคู่มือมีบอกว่า คู่มือก็บอกให้ใส่ไว้เฉยๆนะครับ นะ ก็ไม่ได้บอกอะไรนะครับ โอ้ว่ามันก็จะเกะกะนะ ตอนถอดต้องทำยังไงเนี่ย ต้องแกะกดแล้วก็ออกกดแล้วก็ดึงออกนะ กดแล้วก็ดึงออก จะเกะกะอยู่นะครับนะเวลาจะใช้ก็มานั่งแกะเป็นของถ้าเป็นของโกดอกเนี่ยมันจะพับได้ แต่นี่ผมก็ชอบนะวันนี้ก็ใช้อย่างเงี้ย แล้วก็ซ้อน นี่ด้วยพับ ก็เป็นอย่างนี้เลย แต่ถ้าใครไม่เอาก็ดึงออกนะครับ แม่เหล็กนะโอ้โหแรงมาก ดึงปุ๊บ โอเคนะ สรุปคร่าวๆนะครับก็จะมี แผ่นนะครับมีแผ่น reflect แผ่น reflect จะใส่ยากนิดนึงแล้วก็มี เป็น hood อย่างนี้นะครับครับคุมลำแสง ครับมันมี ตัวสำหรับใส่ reflect ตัวนี้ มีไอ้ diffuser แบบนี้ให้อันนึง มีไอ้แบบที่เป็น พับแบบนี้อันนึง นะครับ แบบที่เป็นรังผึ้ง ผมเรียกรังผึ้งนะคล้ายๆแล้วก็ แบบนี้เป็นใส่ เซอร์นะครับปา ก็มีอันนี้ให้ เอาไว้ใส่แล้วก็มีแผ่นตัวนี้ให้หนึ่งกี่บานหนึ่ง สองเดี๋ยวไปดูเฉดนะครับมันจะมีออกเขียวๆแดงๆเหลืองๆหมดเนาะ ชาอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าใช้ยังไงสีส้มนะครับเดี๋ยวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแล้วครับพวกนี้มาแล้วก็เอาไว้ ใช้หลักๆก็จะเป็นแค่อันนี้กับตัว reflect เนาะ อย่างนี้แต่ผมว่ามันก็ใช้ยากนะเพราะมันพกยาก คร่าวนะครับ ชุดพวกนี้ นะครับเป็นชุดเลย ยังไงขนาดนะครับเดี๋ยวไปหาวิธีก่อนพอมาใช้ยากใจกว่าซองนะครับเดี๋ยวไปหาวิธีใส่ให้มันปึ๊บประมาณ โอเคนะครับนะประมาณนี้เนาะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมทำทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมหลังแค่นี้สวัสดีครับ